วันนี้เอาเกลือมาให้กินครับ เอาแต๊ เอาแต๊ แม่เจ๊มัวนี่ซ่าเกิน ชอบไล่ขวิดตัวอื่นนะ เมื่อกี้นี่ไล่อย่างกับอะไรเลย ไล่บี้กูเลย ไอ้อ้วน เฮ้ย อย่ามานะ Pub ntsev rau noj ces ha heev lawm. Coob lawm. Pub ntsev rau noj thiab, hnub no tshav kub ces ha heev tsis tau ntsev noj ntev los lawm. เอาเกลือมาให้กินครับ เสริมหน่อย เพราะวัวเนี่ยกินแต่จืดๆ เอาเค็มๆ มาให้เสริมมันหน่อย จะได้มีไอโอดีนครับ เสริมไอโอดีน นี่แม่โบ๊ท เฮ้ย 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 นี่เจ๊มั่วครับ เจ๊มั่วนี่ชอบขวิดตัวอื่น ฝูงนี้อีกหลายตัวเลย ขวิดกันไม่หยุด ชอบกินเกลือครับ Nyiam noj ntsev cov nyuj no. Ntev ntev pub rau ntsev noj mas noj kawg. Ob no muab tau noj tas lawm. หญ้านี่กินจนหมดแล้วนะครับ ค่อยจะเหลือละ ที่ดง ดูสิ เอา เอา ไล่ขวิดกัน Nyob ces ib pab no mas coob tshaj lawm. อันนี้ใกล้จะคลอดแล้ว นมตึงตึง แม่มันอยู่นี่ สายนี้วัวชนนะครับ ไอ้สองตัวนี้มันทำอะไรกันนี่ มันขวิดกันเมื่อกี้อะ เชือกขวิดกัน ผมจะเกือบตายแล้ว เชือกหวั่นคอครับ เชือกหวั่นคอไม่เป็นไร เขามันยาวไง มันเลยไปหวั่นเขา เจ็บหูเลยที่ ตัวเล็กตัวน้อย เริ่มนิ่งแล้ว เมื่อกี้วุ่นวาย อันนี้กะหัวไปหวันเขา ตัวเหลืองครับ อันนี้ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองนี่โตเป็นหนุ่มแล้ว กินหญ้าเนเปียจนหมดแล้วครับ เหลืออีก 2 วันก็จะพากลับบ้านละ Tshuav ob hnub ntxiv muab coj mus tsev na. เอาไปหาตัวผู้ที่บ้าน <laughs> ลูกควาย ลูกขาว ไอ้น้ำตาล แม่ขาว วุ่นวายกัน น้ำหวานกับแม่มัน น้ำหวานครับ แม่น้ำหวาน อันนี้แม่ของน้ำหวาน อันนี้จีดง อันนี้น้องของน้ำหวานตัวแดงๆ นี่ โอเค ถ่ายแค่นี้ครับ เดี๋ยวยังไงค่อยอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ